วันนี้จะใช้ Canva เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าใช้ในส่วนของที่เป็นงานนำเสนอนะคะ ซึ่งเราก็เข้า Canva ให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาที่งานแนะนำสำหรับคุณนะคะ มันจะมีหมวดของงานนำเสนอนะคะ มันงานนำเสนอใน Canva เนี่ยมันก็คล้ายๆ PowerPoint นะคะ มันคือ PowerPoint แหละ แต่ว่าใช้ Canva ทำนะคะกดไปที่ งานนำเสนอนะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะมีหลายแบบเลย นะ งานนำเสนอหลายอย่างที่เราต้องการ แต่ว่าวันนี้ใช้แบบ PowerPoint ธรรมดาเนาะเป็นอันแรก งานนำเสนอนะคะ กดเข้าไปปึ๊บ วิธีการใช้งานมันก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่ครูเคยสอนไว้นะคะ เข้ามาที่งานนำเสนอนะคะ เขาก็จะมีเทมเพลตให้เราเลือก เยอะแยะมากมายนะคะ ตรงนี้นะ มุมซ้ายมือนะคะ เราก็เลือกรูปแบบมาสักอันหนึ่งนะคะ บางรูปแบบมันเป็นวิดีโออย่างเงี้ย ตอนนักเรียนเซฟมาส่งนักเรียนก็เซฟเป็นวิดีโอมาส่งเนาะ ในบางแบบมันขยับได้นะคะ แต่ถ้าเกิดบางแบบมันก็เป็นเฉยๆก็เซฟ PDF มาที่มันขยับไม่ได้ค่ะนักเรียน ก็เลือกมาสักอันหนึ่งนะคะ เวลาเลือกมาเนี่ยเขาก็จะมี อันนี้เป็นโปรนะ อันนี้ใช้ไม่ได้ ถ้าใช้โปรมันจะเซฟไม่ได้นะ ใช้ที่มันเขียนว่าฟรีอ่ะนักเรียน ได้การศึกษาก็ได้นะคะ สมมติเอาอันนี้สีชมพูนะ ก็เข้าไปปุ๊บ เขียนว่าฟรีนะคะ เราก็เวลาเราจะทำงานนะ เราคลิกรูปแบบที่เราต้องการให้มันเป็นหน้าแรกก่อน หน้านำเสนอ สมมติเอาอันนี้นะคะ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมให้เราได้ปรับแก้นะคะ เวลาปรับแก้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนที่ใช้ทำเพจทั่วไป ดับเบิลคลิกไปนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่องานนำเสนอของเราไป นะคะ วันนี้จะให้ทำวันวิทยาศาสตร์นะ สัปดาห์วิทยาศาสตร์ใช่ไหม วันวิทย์ผมเห็นวันวิทย์ก่อน วันวิทยาศาสตร์ หน้าแรกก็เป็น ชื่อหัวข้อนะคะ แล้วก็ชื่อผู้จัดทำนะคะ ผู้จัดทำ นักเรียนก็ใส่ไปว่าใครผู้จัดทำเนาะ ตัวนี้มันขยายได้นะ กดเขียนไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยนะ เอารูปที่เกี่ยวกับงานวิทย์มาใส่นะคะ วิธีใส่รูปก็เหมือนเดิมนะ มาตรงอัปโหลดนะ เผื่อลืมสอนอีกรอบมาตรงอัปโหลดนะคะ แล้วก็อัปโหลดสื่อค่ะ ตรงเนี้ย อัปโหลดสื่อ แล้วก็เลือกจากอุปกรณ์นะคะ เขาก็จะให้เรา เอารูปจากในเครื่องมาใส่ หรือว่า Google Drive ก็จะเป็นรูปใน Drive นะคะ อันนี้มันทำเป็นโทรศัพท์ได้นะนักเรียนใช้โทรศัพท์ทำก็ได้นะคะ ถ้าเกิดจะเอาสติกเกอร์เอาพวกไอคอนต่างๆก็มาที่องค์ประกอบนะคะอันนี้สอนย้อนอีกทีนึงเนาะ มันก็จะมีสติกเกอร์ให้เราเลือก เลือกจากข้างบนตรงนี้ก็ได้นะว่าจะเอาหัวข้อเกี่ยวกับอะไรนะคะ เอาหัวข้อเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะเราก็เลือกมาใช้สักอันหนึ่ง คลิกหนึ่งครั้งนะคะสติกเกอร์เขาก็จะเข้ามาแทนตรงนี้ แล้วก็มาตกแต่งงานของเราได้ ปึ๊บ กลับมาที่ในส่วนของ PowerPoint นะเวลาเราหาตรงเนี้ยเราไปใช้ไอ้พวกนี้ปุ๊บแล้วเวลาเราจะกลับหน้าเดิมหน้าที่เป็นสไลด์อะค่ะให้มาที่แม่แบบเหมือนเดิมนะคะมันจะกลับมา เป็นสไลด์แชร์ของเราเหมือนเดิมนะคะเป็นสไลด์ PowerPoint นะคะ พอเราจะเพิ่มหน้าที่2สมมติว่าทำเสร็จแล้วนะเพิ่มหน้าที่2ทำยังไงกดที่เพิ่มหน้านะคะมันจะอยู่ข้างล่างกดเพิ่มหน้าไปปุ๊บ เพิ่มหน้าไปแล้วก็เลือกรูปแบบที่เราต้องการสมมติเอาอันนี้ก็คลิกไปแล้วก็แก้ไขตามแก้ไขไปเรื่อยนะคะรูปแบบก็เพิ่ม ได้เรื่อยแล้วก็เลือกรูปแบบที่เราต้องการได้จากกล่องตรงนี้นะคะ เลือกรูปแบบไหนก็เลือกไปนะคะ ชึบแบบนี้นะ พอทำเสร็จนะคะวิธี เซฟเหมือนเดิมนะมากดที่ดาวน์โหลดนะคะข้างบนน่ะ แต่ว่าคราวนี้มันมีหลายหน้าใช่ไหมคะเราก็จะไม่เอาเป็นรูปภาพแล้วแต่เราจะเซฟเป็น PDF แทนนะคะ PDF แต่เกิดของใครมีสติกเกอร์ที่มันขยับได้มันก็จะให้เซฟเป็น MP4 เป็นวิดีโออะไรเงี้ย ก็เซฟมาได้ไม่เป็นไรนะคะ เป็น PDF นะง่ายดีแล้วก็กดดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะคะงานเขาก็จะ ไปอยู่ที่แฟ้มดาวน์โหลดในเครื่องของเรา นะคะ โอเค นะคะสำหรับหัวข้อวันนี้นะให้ทำเรื่องสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะคะให้เอาประวัติมาใส่ว่าสัปดาห์วิทยาศาสตร์เนี่ยมีความเป็นมายังไงอ่ะ ประวัติของสัปดาห์วิทยาศาสตร์อาจจะมีแค่2สไลด์ก็ได้นะสั้นๆนะคะ2สไลด์นะแล้วก็ทำกิจกรรมที่จัดขึ้นในสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะคะรูปภาพมาประกอบเป็นรูปภาพการ์ตูนที่หาในนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวองค์ประกอบอะไรพวกนี้นะคะ หารูปภาพมาใส่กิจกรรมที่ทำในสัปดาห์วิทยาศาสตร์มีอะไรบ้างนะคะทำมาทั้งหมด6สไลด์พอ นะคะ นะ6สไลด์รวมหน้าปกด้วยนะคะหน้าแรกก็จะมีแค่ชื่อเรานั่นแหละ มีแค่หัวข้อแล้วก็มีชื่อผู้จัดทำแค่นี้แล้วก็ สไลด์ที่2ถึงสไลด์ที่6นะคะจะเป็นเกี่ยวกับ วันวิทยาศาสตร์นะคะก็ใส่มาวิทยาศาสตร์เป็นมายังไงกิจกรรมที่ทำในสัปดาห์วิทยาศาสตร์มีอะไรบ้างนะคะแค่นี้พอนะคะ6สไลด์นะคะ6สไลด์แล้วก็กด save เหมือนเดิมเลย นะคะเดี๋ยวครูจะไปโพสต์รายละเอียดของงานให้อีกทีหนึ่งใน Classroom นะคะ ไป